นะวันนี้ค่าเข้ากลุ่มซุปเปอร์ วี ไอ พี สั่งล็อกนะคะห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นปกติค่าเข้ากลุ่มเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะปกตินะ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหก ทับหกทับหกหก อ่ะเข้ามาแล้วขอสองแชร์หน้าเฟซนะคะ เข้ามาแล้วขอสองแชร์หน้าเฟซจ้ะ สองร้อยสิบคนสวัสดีค่ะใครยังไม่เข้ากลุ่มซุปเปอร์ วี ไอ พี มีไหม มีใครยังไม่เข้ากลุ่มซุปเปอร์ วี ไอ พี ไหมคะไหนมีใครยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มซุปเปอร์ วี ไอ พี ไหมขอคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มหน่อยเร็ว ขอคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มซุปเปอร์ วี ไอ พี หน่อยเร็ว ใครอยู่แล้วกดหนึ่งขึ้นมาใครไม่ได้อยู่กดสอง สวัสดีพี่อาพรจากใครอยู่ในกลุ่มกดหนึ่งขึ้นมาไหนขอเสียงคนอยู่ในกลุ่มซุปเปอร์ วี ไอ พี สิ เน้นสองตัวล่างนะทุกคนนะ
รำกันให้สวยเชียวแม่จ๋า
สวยอยู่แล้วนะ ยิ่งเยอะยิ่งสนุกครับผมด้านนอกเวทีตอนนี้ขอบคุณนะจ๊ะ เอา
สวัสดีสองร้อยสามสิบหกคนค่ะ <coughs> ใครอยู่ในกลุ่มซุปเปอร์ วี ไอ พี แล้วกดหนึ่งมา บอกเพื่อนหน่อยว่าปังไหม บอกเพื่อนให้เจ๊หน่อยเลยว่าปังหรือเปล่าอยู่ในกลุ่มน่ะปังทุกวันไหมคะ คนที่อยู่ในกลุ่มปังไหมพี่ปังไหม อยู่ในกลุ่มเจ๊ปังไหมว้ายไม่มีใครตอบแสดงว่ากลุ่มเจ๊กุ้งไม่ปังเลยเนี่ย ไม่มีใครตอบเจ๊เลยแสดงว่ากลุ่มเจ๊ไม่ปังใช่ไหม ไม่มีใครตอบเลยว่าปังหรือเปล่า ปังไหม
มาฟังความเห็นเกี่ยวกับหน่วยรักษาความปลอดภัยกันบ้าง
โอ้โห เข้าเวรใช่ไหม
สองตัวล่างรัฐบาลไทย ปังเออปังเดีย ปังอยู่นะ สายวิ่งสายรูดงวดนี้เลขออกวันที่เท่าไหร่ เออเลขออกวันที่อะไรอ่ะ ตามที่ตอบมาได้สายวิ่งสายรูดค่ะเน้นหนึ่ง รัฐบาลไทยนะสายวิ่งสายรูดเน้นหนึ่ง สองตัวล่างนะคะ สองตัวล่างรัฐบาลไทย รูดหนึ่งค่ะแม่เตือนใจสวัสดีค่ะ เอ่อแม่เชเอสวัสดีค่ะ ปังสุดๆเออไหนใครไม่ได้อยู่ในกลุ่มทีเนี้ย ขอคนไม่ได้อยู่ในกลุ่มหน่อย อยากเข้ากลุ่มไหมคะ อยากเข้ากลุ่มซุปเปอร์ วี ไอ พี ไหมใครยังไม่ได้เข้าอยากเข้าไหมคะ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มซุปเปอร์ วี ไอ พี อยากเข้าไหม ถ้าอยากเข้า วันนี้เจ๊กุ้งมีโปรโมชั่นมาให้ เข้ากลุ่มสั่งล็อกซุปเปอร์ วี ไอ พี ฮานอยไทยรัฐบาล ฮานอยลาวรัฐบาลไทยนะคะ ลิงก์ด้านล่าง ปกติเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าเข้ากลุ่มวันนี้ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทเลขสวยค่ะ ห้าแปดเก้าเลขสวยใครจะเข้าจิ้มลิงก์ด้านล่างค่ะ เลขออกวันศุกร์ที่สิบหกวันศุกร์อุ้ย มีหนึ่งแน่นอน วันศุกร์ยังไงเลขก็มีหนึ่งแน่นอนค่ะ เสื้อเจ๊กุ้งวันศุกร์มีหนึ่งแน่นอน เชื่อเจ๊วันศุกร์มีหนึ่งค่ะ วันศุกร์มีหนึ่งแน่นอน สวัสดีครับพี่คนสวยเด่นอะไรครับรัฐบาลไทยสองตัวล่างเด่นหนึ่งค่ะงวดนี้ งวดนี้เด่นหนึ่งจ้ะแชร์แล้วขอบคุณค่ะคุณใจจังใครแชร์แล้วขอบคุณมากๆใครยังไม่แชร์แชร์ด้วยนะสวัสดีสามร้อยคนค่ะ สามร้อยคนตรงนี้ สามร้อยคนตรงนี้ วันนี้ประกาศอีกหนึ่งรอบนะคะใครจะเข้ากลุ่มซุปเปอร์ วี ไอ พี เจ๊กุ้งเลขสั่งล็อก ลิงก์ด้านล่าง ปกติค่าเข้ากลุ่มเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้เจ๊กุ้งให้เข้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทใครถูกหวยลาวอยากต่อยอดอยากเข้ากลุ่มอยากถูกทุกวันจิ้มลิงก์ด้านล่างมาสมัครเข้ากลุ่มกันเยอะๆค่ะ มาหนึ่งอะไรบ้าง
ของผมเองบ้าง
เจาะได้แบบนี้ค่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าค่ะ แชร์ให้แล้วขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีซอสี่จ้ะ เลขบนสองตัวอะไรยังไม่รู้เลยบนยังไม่ได้คำนวณตอนนี้คำนวณล่างก่อน แม่งของแท้ของแท้จ้ะลิงก์ด้านล่างใครอยากเข้ากลุ่มนะคะซุปเปอร์ วี ไอ พี สั่งล็อกปกติเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่าวันนี้ให้เข้าแค่ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทอยากเข้าจิ้มลิงก์ด้านล่างโอนตังห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้วส่งสลิปมาไว้เลยเดี๋ยวลงจากไลฟ์สดนะคะจะไปส่งลิงก์เข้ากลุ่มให้ เดี๋ยวลงจากไลฟ์สดจะไปส่งลิงก์เข้ากลุ่มให้ใครจะเข้าจิ้มแล้วก็โอนตังแจ้งสลิปได้เลยมักซิปเออเลขเลขงามเด้งวันนี้เลขสิบกับสิบแปด สิบเก้าก็สวยด้วย สิบเก้าสิบหกก็สวย งวดนี้ชอบหนึ่งสองตัวล่าง นะเดี๋ยวบนค่อยมาว่าล็อกล่างก่อน เลขสั่งล็อกใครอยากได้นะจ๊ะกดลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มเด้อเดี๋ยวจะไปปล่อยล็อกให้ในกลุ่ม เดี๋ยวจะไปปล่อยล็อกให้ในกลุ่ม เออใครอยากได้สั่งล็อกงวดนี้ ใครอยากได้สั่งล็อกรัฐบาลไทยงวดนี้ อ่ะมักสิบแปดแมนบอพี่ มักสิบแปดแมนบอ ชอบสิบแปดเหรอเขาแล้วค่ะเขาไปล่อล่อบอกล่อหลอกเหล็กแมนบอ อ่ะลิงก์ด้านล่างกลุ่มซุปเปอร์ วี ไอ พี มีใครยังไม่เข้าไหม อ๋ออันนี้เป็นกลุ่มไม่ฟรีค่ะเพราะกลุ่มฟรีมิจฉาชีพเข้าเยอะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสั่งล็อกนะคะมีใบเขียวให้ ใครที่เข้าวันนี้ ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทจากปกติค่าเข้ากลุ่มเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ปกติค่าเข้ากลุ่มเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้ฉลองหวยลาวเข้าให้เข้าแค่ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทใครจะเข้าจิ้มไปเลยแล้วเลขสั่งล็อกจะให้ในกลุ่มนะคะ เลขสั่งล็อกตัวนี้เม็ดเดียวหางเดียวจะให้ในกลุ่ม เดี๋ยวจะส่งลงกลุ่มให้ใครอยากได้ก็ จิ้มเข้าไป อ่ะนี่นะคะ รัฐบาลไทยใครแคปแล้ว ใครแคปแล้ว ใครแคปแล้วก็ขอให้โชคดีนะ เอาไปหาลอตเตอรี่ไว้ค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้ามากก็เอาไปตามบ่มากกับปล่อยผ่านเด้อพี่เด้อไม่ดราม่านะ ส่วนชุดสั่งล็อกนะคะ ใครอยากได้ก็มาเข้ากลุ่มเลย มาเข้ากลุ่มเลยจ้ะถ้าไม่เข้ากลุ่มคือพลาดนะ ไม่อยู่ในกลุ่มคือพลาดนะ แล้วก็เดี๋ยวเอ่อเราพัฒนานะคะ เราพัฒนาเดี๋ยวก็ถ้าพรุ่งนี้ว่างเดี๋ยวจะคำนวณให้ก่อนเผื่อทุกคนอยากไปจิ้มไว้ อ่ะตอนนี้ใครจะเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ด้านล่างนะ รัฐบาลไทยให้เรียบร้อยแล้วนะคะสองตัวล่าง